เริ่มจากนะคะนั่งในท่าขัดสมาธิก่อนนะคะผ่อนคลายร่างกายของเราให้รู้สึกว่ากระดูกก้นนั่งของเราสัมผัสกับพื้นนะจ๊ะผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วผ่อนคลายมือทั้งสองข้างนะคะเริ่มจากหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆก่อน สายเอาพลังงานลบออกจากร่างกายของเราให้หมด คราวนี้นะคะค่อยๆประสานมือกันจ้าแล้วก็ดันฝ่ามือออก หายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆบิดตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะบิดไปให้สุดแล้วมองตามฝ่ามือของเราไปเรื่อยๆ เมื่อรู้สึกว่ามันเกือบจะสุดแล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจออกบิดไปอีกนิดหนึ่งครูขอแบบนี้นะคะอีก3การหายใจ เหยียดแขนให้สุดนะคะ แล้วค่อยๆผ่อนคลายค่ะทำอีกข้างเช่นเดียวกันนะคะ เหยียดแขนให้สุด 3 2และ 1ท่าที่2ค่ะ คราวนี้นะคะเอาเท้าข้างหนึ่งเนี่ยมาอยู่บนเข่าอีกข้างหนึ่งนะคะโดยที่ให้นะคะหน้าแข้งทั้งสองข้างเนี่ยขนานกันแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเท้าด้านขวาก็ใช้มือด้านซ้ายกดค่ะเดียวกันใช้มือด้านขวาของเราดันตรงท้ายทอยนะคะให้เหมือนมีแรงอันนึงกดลงอันนึงกดไปทางด้านทางด้านหน้าทำแบบนี้5การหายใจลึกๆช้าๆค่ะ5 4 3 2 1 แล้วค่อยๆผ่อนคลายค่ะ เราเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะจ๊ะ ให้หน้าแข้งนะคะ ขนานกันแบบนี้ กดข้อเท้าลง ดัน ในขณะที่เอามืออีกข้างนะจ๊ะ ดันท้ายถอยไปทางด้านหน้า พร้อมแล้ว เกร็งไว้ เกร็งไว้ แล้วค่อยๆผ่อนคลายค่ะ เกือบหมดแล้ว ผ่อนคลายนะคะ กล้ามเนื้อรอบๆสะโพกเชิงกรานของเรา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่ รอบๆกรามของเรานะคะ ยิ้มไว้เล็กน้อยเพื่อเสริมการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็หมุนกลับจ้า 5 4 3 2 และ 1 สุดท้ายไม่ท้ายสุดนะคะ ประสานมือกันไว้ เดี๋ยวเราจะมองบนและอ้าปากกว้างๆนะคะ แล้วทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 5 การหายใจจ้า แล้วค่อยๆผ่อนคลายค่ะ โอเค เสร็จแล้วท่าง่ายๆนะคะสำหรับการเหยียดยืดคอบ่าไหล่ของเราในวันนี้ค่ะ ตึ้ง <laughs> Thank you.